ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ ตามที่คุณครูนะคะได้นัดหมายไว้ว่าเราจะมาอ่านนะคะ บทเรียนบทที่1ของเรานะคะ เรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋ว ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านบทกลอนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ดูพร้อมกันเลย เดี๋ยวคุณครูนะคะจะอ่านนำให้นักเรียนอ่านตามก่อน1ครั้งนะคะ แล้วค่อยอ่านพร้อมกันนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ บทนี้ชี้ให้เห็น ทำงานเป็นย่อมเกิดผล คำสุภาพจับใจคน มีหรือจนคนเหมือนกัน ทบทวนอักษรไทย เสียงสระใดจำให้มั่น วรรณยุกต์ล้วนสำคัญ ห้าเสียงนั้นดั่งดนตรี อีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอ่านพร้อมๆกันนะคะ บทนี้ชี้ให้เห็น ทำงานเป็นย่อมเกิดผล คำสุภาพจับใจคน มีหรือจน คนเหมือนกัน ทบทวนอักษรไทย เสียงสระใดจำให้มั่น วรรณยุกต์ล้วนสำคัญ ห้าเสียงนั้นดั่งดนตรีค่ะจากที่เมื่อวานนะคะ คุณครูได้มอบหมายให้นักเรียนนะคะ ไปอ่านนะคะ เรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วนะคะล่วงหน้านะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะมาทบทวนบทเรียนนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ เริ่มอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ 3 2 1 ในเขตลานวัดที่สงบร่มรื่น เด็กเด็กทั้งชายและหญิงกลุ่มหนึ่ง ประมาณ10คน นั่งรวมกันบนพื้นหญ้า ต่างส่งเสียงพูดคุยกันจ๊อกแจ๊ก จนกระทั่งมีเด็กชายและเด็กหญิง ท่าทางเป็นหัวหน้าเดินเข้ามา ทุกคนทำความเคารพหัวหน้านุยหัวหน้าเปีย ทั้งหมดยืนตรงคำนับ1ครั้ง ก่อนจะแยกนั่งเป็น2กลุ่ม กลุ่มมดแดงและกลุ่มมดดำ สวัสดีสมาชิกสายลับจิ๋วทุกคน หนูติ๊ดตี่ บ้านอยู่ท้ายซอย มาขอให้เราตามหาหมาจุด ผูกโบสีชมพู มันหายไปตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น ตอนนี้หนูติ๊ดตี่ร้องไห้ขี้มูกโป่งแล้ว หัวหน้าหนุ่ยกล่าว ทุกคนล้วนแต่แสดงความเห็นใจหนูติ๊ดตี่ เสียงดังเซ็งแซ่ เอาละทุกคนแยกย้ายกันปฏิบัติงาน แล้วมาเจอกัน หลังพระฉันเพล ฉันจะไปกับกลุ่มมดดำนะ ส่วนหัวหน้าหนุ่ยไปกับกลุ่มมดแดงดีไหม หัวหน้าเปียออกความเห็น สมาชิกกลุ่มมดแดงและกลุ่มมดดำแยกย้ายกันไปวางแผนก่อนปฏิบัติการ มาดูกลุ่มมดแดงร่วมกันวางแผนทำงาน ยกมือเพื่อขอแสดงความคิดเห็น ไม่ส่งเสียงดัง นิ่งฟังเมื่อคนอื่นพูด จดบันทึกข้อความ สรุปข้อตกลง ทบทวนจนเข้าใจ แล้วสายลับตัวจิ๋วก็แยกย้ายกันไปเป็นคู่คู่ มาดูกลุ่มมดดำ ทุกคนล้วนมีท่าทางกระฉับกระเฉง กระตือรือร้นที่จะปฏิบัติงานได้ทันที ถ้าไม่ติดกติกาของสายลับที่ต้องวางแผนก่อน ทุกคนส่งเสียงดังกลบความคิดเห็นคนอื่น ต่างคนต่างพูด บางคนก็พยักหน้าหรือส่ายหน้า โดยที่ไม่รู้ว่ารับหรือปฏิเสธความคิดเห็นของใคร ต่อจากนั้นสายลับกลุ่มนี้ต่างแยกกันไปเป็นกลุ่ม คู่ และเดี่ยว แล้วแต่สมัครใจ กลุ่มไหนหนอจะปฏิบัติการได้สำเร็จ สายลับกลุ่มมดแดงคู่หนึ่ง ตรงไปบ้านน้าหวานคนสวย น้าหวานเป็นนักร้องที่ร้านอาหารใหญ่ มีชื่อ น้าหวาน กลับบ้านดึกมาก โดยมีน้าชัยสามีเป็นคนไปรับ บางทีน้าหวานอาจเห็นอะไรบ้าง ระหว่างทางตอนกลับบ้าน สวัสดีครับน้าหวาน รบกวนน้าหวานหน่อยนะครับ เมื่อคืนตอนน้าหวานกลับบ้าน น้าหวานเห็นหมาจุดผูกโบสีชมพูบ้างหรือเปล่าครับ น้าไม่เห็นหรอกนะ แต่น้าได้ยินเสียงหมาร้อง แล้วมีคนกลุ่มหนึ่ง มุงดูอะไรก็ไม่รู้ ตรงแถวที่ทิ้งขยะโน่นแน่ ขอบคุณครับน้าหวาน สายลับมดแดงได้เรื่องขึ้นมาบ้างแล้ว เสียงเขย่าประตูรั้ว และเสียงเด็กดังเอะอะ ทำให้ลุงใหญ่นักมายากล ซึ่งกำลังซ้อมรับและโยนลูกเหล็ก4ลูกพร้อมๆกัน ตกใจหันมามองตามเสียง ลูกเหล็กเลยตกใส่เท้า โอ๊ย ลุงใหญ่ร้องลั่น มีอะไรกัน ลุงใหญ่เดินโขโยกเขยกออกมาเปิดประตู หน้าตาบอกความเจ็บปวด กลุ่มมดดำถามด้วยเสียงห้วนห้วน ลุงลุง เห็นหมาจุดผูกโบสีชมพูบ้างไหม มันมาแถวบ้านลุงหรือเปล่า ไม่รู้ไม่เห็น ไปให้ไกลๆเลย เด็กพวกนี้ไม่มีมารยาท ลุงใหญ่ปิดประตูเสียงดังสนั่น สายลับมดดำอีกกลุ่มหนึ่ง เร่งรีบจะเข้าไปหาข่าวในตลาด ต่างคนต่างแย่งเดินแซงกัน เพราะกลัวว่าถ้าช้าจะทำให้อดได้ข่าว สายลับคนหนึ่ง เดินไม่ระวัง เลยสะดุดก้อนหินล้มคะมำลงไปในกระจาดขนมของป้าแจ่ม ทำให้ห่อขนมกล้วย ขนมตาล ขนมสอดไส้ ตกกระจายเกลื่อนกลาด ป้าแจ่มยังไม่ทันหายตกใจ สายลับมดดำยกมือไหว้อย่างรวดเร็ว แล้วพากันวิ่งหนีไป ป้าแจ่มอ้าปากค้าง ป้าแจ่มขา เดี๋ยวหนูช่วยเก็บให้ค่ะ สายลับมดแดงสองคนเดินมาพอดี จึงเข้ามาช่วยเก็บขนมใส่กระจาดจนเรียบร้อย นี่แน่ หนูเอาขนมไปกิน ขอบใจนะจ๊ะที่มาช่วยป้า ป้าแจ่มหยิบขนมใส่ถุงส่งให้พวกเด็กๆ ขอบพระคุณค่ะ หนูฝากไว้ก่อนนะคะ จะต้องรีบไปหาหมาจุดของเพื่อนหนู มันหายไปค่ะ หมาจุดที่ผูกโบสีชมพูหรือเปล่า ใช่ค่ะ โธ่เอ้ย มันอยู่ที่บ้านป้า เมื่อวานนี้พวกหลานๆของป้าไปเจอ มันตกลงไปในถังขยะ ตัวสกปรกมอมแมม เลยจับมันอาบน้ำแล้ว เลี้ยงไว้ก่อน นี่เขาก็กำลังออกตามหาเจ้าของอยู่นะ กลุ่มมดแดงทำงานสำเร็จ ได้ทั้งหมาจุดผูกโบสีชมพูไปคืนหนูติ๊ดตี่ และได้ขนมถุงโตแบ่งให้กลุ่มมดดำรับประทานร่วมกัน โดยไม่มีการเยาะเย้ยหรืออิจฉาซึ่งกันและกัน ทั้งนี้เพราะสายลับจิ๋วทุกคนปฏิบัติการกันอย่างเต็มที่ เพียงแต่วิธีการเท่านั้นที่ไม่เหมือนกัน เอาละค่ะเด็กๆ เรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วนะคะ เราก็อ่านจบกันไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำแบบฝึกทักษะภาษากันเลยนะคะ